ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven knighis re birth นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ ผมก็จะมาพามาดูช็อตที่ผมผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมใช่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวผมพามาดูว่าผมผ่านยังไงนะครับ นี่ ไอตัวไอตัวอีวานเนี่ยผมมายืนหน้าเลยนะ เนี่ย ผมเบาเสียงหน่อยละกัน เพราะว่าเสียง stream ผมมันดังนะครับ นี่เลย ลองเล่นตามผมได้นะ อันนี้ผม คือผมลองมาหลายแบบแล้ว แต่ว่าเอาอีวานมายืนหน้าเนี่ย ตามตามที่คนดูเขาบอกนะ take เดียวผ่านเลยครับ
อืมมันไม่มันไม่ตาย
แล้วแต่ดวงด้วยนะ แล้วแต่ของด้วยแหละ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ช่วงแรกผมก็เออจะ skill แบบผมเลยก็ได้นะ เออผมไม่แน่ใจว่าผมจัดอะไรไปเมื่อกี้ พยายามพยายามฮิวพยายามอย่าให้เลือดลดนะครับ เพราะว่าเรามีเบลิก้าที่ชอ เอ้ย ที่คอยคอยฮิวเอ้ยไม่ใช่ดิ คอยลด cooldown ใช่เออ เราใช้ skill แบบว่าได้เลย เพราะว่าพยายามแล้วแล้วก็พยายามออก skill เบลิก้าด้วยเพราะว่ามันจะช่วยลด cooldown เนี่ยนี่ผมจอง skill ผิดด้วยนะเนี่ยหรือเปล่า อืม ผมน่าจะลืมมอง นี่ไงเออเอาออกแล้ว ไอ้ที่จริงผมไปกดโล่เผื่อไว้แต่ว่ามันไม่ทัน ก็เลยตันไปก่อน
ยกเลิกแล้วยกเลิกเลยอืมลิ้นพันยกยกเลิกเลยละก็แล้วกันนะ
นี่ผมจะยกโล่เลยนะ เพราะว่า เออกันไว้ก่อนเพราะว่าไพ่แรงมาก อันนี้ผมแปะโควิดก่อนนะครับ เพราะว่ามันฮิวนะ มันจะฮิวดิ เออ มันฮิวอยู่ อืม โอเค แปะโควิดสิบตัดเลือดเสร็จแล้วก็ยอนฮีลงหัวเลย
โอ้โหเจ็บ
เนี่ยยูอีผมเกือบแตกอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบจะฮิวต่อ นี่ผมเคยใช้ลงรีแล้วลงรีมันยากครับ เพราะว่า เอ่อ คนอื่นยืนไม่ไหวแต่ลงรียืนไหวไง อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราใช้ skill ไปหมดแล้ว ผมก็ฉีดเลย คือที่ผมไม่เอาเบลิก้ามาฉีดเพราะว่าเบลิก้าผมมันทำถึกนะครับ คือเอามายืนอ่ะ เอามายืนให้มันตีลด cooldown อ่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบฉีดมันเท่าไหร่ ก็เลยใช้ยอนฮีเอาอย่างเดียว นี่
อืมผิดตัวเรียบร้อยไม่เป็นไรได้อยู่
อันนี้ผมก็ตันไปอันนี้ถูกตัวนะ อันนี้คือโชคดี
โอเค
นี่ผมกดโล่เลยเอ้ย
ต้องโล่ก่อนไป
กดกดโล่ไปเลย แต่ว่าไม่ทัน ก็เลยแบบยกยก
โล่โล่ก่อนเลย
ยกอย่างนี้ไปเลยนะ คือกันไว้ก่อนอ่ะ กันดีกว่าแก้อ่ะ ก็เลยแบบ นั่นแหละ กลัวไพ่ครับ หลักๆคือกลัวไพ่เลย อันนี้คือหลับสอง อันนี้คือสบาย
โอเค
ผมโห นี่คือแบบว่ามันไม่ตันเลยนะ คือแบบเล่นยังไงดีอะ คิดหนัก
ไม่ต้องฮิวเลยดีกว่า
นี่อันนี้คือเห็นไหม คือไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง
ให้ตันก่อน
อ่า ผมจะตันก่อน ตันสิบปุ๊บตันโดนไหม ตันโดน โอเค โดนสามนะครับ
เฮ้ยจะได้ผิดไปเลยผมไม่ทันไม่เป็นไร
หลับหมดเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือหลับหมดเลยฮะ จังหวะนี้ครับทำไงครับ อัด damage นะผม แต่ไพ่ตื่นนะทำไง ไพ่ตื่น
ต้องฮิวละ
โอเค ผมฮิวรอเนี่ยนะ ผมว่า เพราะว่า คือพวกมันจะตื่นกันแล้ว ก็เลยแบบฮิวค้างไว้ก่อน
แล้วก็โล่โล่ทันไหมเนี่ย
โอ้เบลก้าผมไปแล้วครับ เหลือสามตัวครับ ทำยังไงครับ กลางโล่ก่อนยื้อฮะยื้อให้
ไม่เป็นไรเราชุบได้
ยื้อให้ยูอีชุบได้ครับ เพราะว่ายูอี โดนแช่ครับผม
ตรงนี้ไปก่อน รอชุบรอบสอง โอเค
นี่เราชุบรอบสองครับผม
สวย
ไปครับ เหลือสองตัวครับ ยังไงครับ อ่า ผมชุบเลย
ชุบมา
ผมชุบเลย
สวย โอเคเราตันไป
อ่า ผมกด ผมจะกดตันนะ แต่มันมีช่วงหนึ่งครับ
โอเค
ผมลังเลครับว่าจะเอา
เอาหลับดีกว่า อย่านะ
ตันอันไหนดี
เพิ่งเกิด
ระหว่างอีวานกับเอ่อ
มาละ
อีวานกับตัวอะไรนะ มิวคีแล้วผมกดไม่ทัน
ตันนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่โอ้โหก็ผิดโอ้โหก็ผิดเฮ้ยตัวจริง
แล้วแล้วเวลมิวคิวแตก แล้วผมก็กดมิว เอ้ยผมกดอีวานไป
โอเค
แล้วอีวานตันถูกตัวครับ
ใช้แค่ตัวเดียว
จังหวะนี้ยังไงครับ ไม่มี ไม่มี damage ครับผม ไม่มี damage ครับ ยังไง เรามาดูว่าไม่มี damage แล้วมันจะเป็นยังไง จังหวะนี้
เดี๋ยวก่อนก็ได้
ผมจะฮิวนะครับผม
มันพลาดหลายตามากเลย
แต่ว่า
เฮ้ยสวย
เห็นอะไรไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เมื่อกี้อ่ะ คือ คือไอตัว เอ่อ มันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ ไอตัวเมดตัวเนี้ย ไอตัวเวทตัวเนี้ย คือมันตายก่อนแล้วโควิดลงไพ่ครับ
โอ้ก็ผิดเฮ้ยสวยจริง โอเค
นะผมมาดูอีกรอบ
เดี๋ยวใช้แค่ตัวเดียว
เนี่ย อยู่ดี อยู่ดีหายเหมือนมันมีลบบัฟอะไรก็ไม่รู้อะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมโควิดมันออกจากหัวนะครับ แล้วมันก็ย้ายไปหายตัวนี้เฉยเลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้ มันพลาดหลายตามากเลย
ผมมาดูย้อนหลังผมงงเหมือนกันเนี่ยมันกลับมา
เฮ้ยสวย
มันกลับมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ผ่าน
โอ้
ผ่านแบบชิวเฉียด โอ้โห บอกเลยครับผม โคตรโคตรนาน นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาดู stream ผมด้วยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันครับผมทุกคน บ๊ายบาย